สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอหมึกไข่เค็มกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวมาทอดปลาหมึกก่อนนะครับ ส่วนปลาหมึกนั้นเราคลุกแป้งข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราทอดให้กรอบๆ เลยนะครับ จากนั้นตักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมัน กระเทียมกับพริก จากนั้นผัดกระเทียมให้สุก ไข่เค็มเอาไข่แดงอย่างเดียวนะครับ ก่อนใส่ผมแนะนำว่าให้บดไข่แดงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างในคลิป หลังจากบดไข่แดงเสร็จแล้ว ตามด้วยเนย จากนั้นผัดเนยให้ละลายเข้ากับไข่แดงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันนะครับ น้ำตาล ชูรส น้ำปลา จากนั้นใส่ต้นหอม อันนี้เราจะทำแบบแห้งนะครับ จากนั้นใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับ จากนั้นเปิดไฟเบาๆ ค่อยๆ ผัดนะครับ อันนี้เราทำแบบแห้งนะครับ อย่าเปิดไฟแรงนะครับ ค่อยๆ ผัดไป ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายต้นหอม ตักใส่จานเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ หมึกไข่เค็มแบบแห้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ